รวยสาธุชิดังเม รวยสาธุชิดังเม รวยสาธุ
นี่ลืมนะ
ฝ่าย DSI นะครับได้ลงมาประสานงานแล้วว่าอีกสักครู่หนึ่งท่านรองอธิบดีกับท่านอธิบดีเนี่ยจะลงมา ต้อนรับพวกเราแล้วก็ ชี้แจงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ คดีนะครับเกี่ยวกับคดีที่เรา มาร้องแล้วก็ติดตาม แล้วก็ สงสัย ต่างๆก็จะชี้แจงให้ทราบและหลังจากนั้นผมก็จะมอบ หนังสือ ให้กับท่านอธิบดีพันตำรวจเอกไพศิษฐ์นะครับวงเมืองซึ่งเป็นอธิบดี DSI นะครับแล้วก็ท่านรองอธิบดี จากนั้นเราก็จะมีการ แถลงข่าวนะครับจะมีการแถลงข่าวตอนนี้ประมาณสักน่าจะไม่เกิน 10:30 น.นะครับตอนนี้ท่านกำลังประชุมอยู่กับท่านรัฐมนตรีแล้วก็อีกคณะหนึ่งก็คือแพทยสภานะครับก็ ขอให้พวกเราเนี่ย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพอท่านอธิบดีมาแล้วนะครับ พวกเราเข้าไปในห้องนะครับเข้าไปในห้อง ที่เขาเดินไปแล้วเลี้ยวซ้ายพวกเราอยู่กันเมื่อสักครู่นี้นะครับ
วันนี้พี่ธรรมนูญเตรียมเอกสารมาอะไรมาบ้างไหมครับ
เอกสารเนี่ยหลังจากที่เรามอบอธิบดีแล้วเดี๋ยวเราจะแจกผู้สื่อข่าวนะครับก็คือหนังสือที่เราทำถึง หนังสือที่เราทำถึงท่านอธิบดีนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมอบผู้สื่อข่าวเพื่อ นำแถลงข่าวนะครับ คือ สำหรับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับ อยากเรียนให้ทราบนิดนึงนะว่า ท่านคงจะสงสัยเมื่อวานเนี่ย กรรมการสหกรณ์ ก็มาตามคดีนี้นะครับเหมือนกันนะครับแต่เขาเน้นไปที่ เช็คมันโผล่ขึ้นมา400 ล้านนะครับ ทีนี้ประเด็นมันอย่างนี้นะครับประเด็นมันคือ กรรมการชุดที่มาเมื่อวานเนี่ย เป็นกรรมการชุดที่31นะครับคือกรรมการชุดใหม่ กรรมการชุด30เนี่ยมันหมดวาระไปแล้วนะครับ ทีนี้กรรมการชุดที่30เนี่ย เชิญครับ มีอะไรนะ จะให้ยืนตรงโน้นเหรอ เดี๋ยวนี้ พร้อมยังครับ ครับขอเริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่นะครับ วันนี้นะครับ
ดีไม่เมื่อย
ครับผมขอเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับเพื่อความเข้าใจเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ ที่วันนี้เรามาวันนี้นะครับนำผู้เสียหายตัวจริงเสียงจริงเนี่ยท่านไปตรวจสอบดูได้นะครับประมาณน่าจะเป็นร้อยเพราะว่า มามากก็ ไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกนะครับคนเฒ่าคนแก่ทั้งนั้นแต่คือผู้เสียหายตัวจริงเสียงจริง การที่ต้องมารบกวนผู้สื่อข่าว2 วันเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าเมื่อวานเนี้ย ทางกรรมการซึ่งเป็นผู้ที่เราเลือกเข้าไปเนี่ยนะครับ ที่เราเลือกขึ้นไปมาทำหน้าที่แทนเรานะครับแต่ว่า ในคดีต่างๆที่เป็นคดี ฟอกเงินก็ดีคดียักยอกฉ้อโกงก็ดีนะครับ เมื่อมีคดีเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ปรากฏว่าทางกรรมการเนี่ยนะครับมิได้ทำหน้าที่ตามที่เรามอบหมายไปนะครับ กลับไปยอมความ และ ทำทำนองว่ายืนอยู่เคียงข้าง ทางผู้ต้องหานะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ทำให้เราต้อง มากันวันนี้อีกครั้งหนึ่งต้องมารบกวนผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจนะครับคดีเมื่อวานนี้นะครับก็คือคดีเช็คเงินนอกมา400 ล้านก็เช็คที่พระจ่ายไปกลับไปที่วัด400 ล้านนะครับ กรรมการซึ่งเป็นกรรมการชุดใหม่เนี่ยชุดที่31นะครับ ก็มา เพื่อจะมารับทราบ แต่ถ้าหากผู้สื่อข่าวเนี่ยเมื่อวานได้ใช้ความสังเกตมันจะมีอยู่ช่วงนึงนะครับว่า พันตำรวจโทปกรณ์เนี่ยได้บอกว่า ให้กรรมการเนี่ยไปแจ้งความให้หมดทุกคดีเพื่อความสมบูรณ์ของคดี นั่นหมายความว่าคดีที่เขามาเนี่ยบางคดียังไม่ได้แจ้งความ ไม่ได้แจ้งความแล้วก็มาเนี่ยนะครับมันก็เกิดปัญหาครับฉะนั้นที่เรามาวันนี้เนี่ย ถามว่าเมื่อมีคดีขึ้นมาแล้ว เกิดการยอมความ และ เหมือนกับว่าถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านคือกรรมการเนี่ยซึ่งเราเลือกขึ้นไปเนี่ยไปอุ้มผู้ต้องหา ไปเข้าข้างผู้ต้องหาซึ่งผู้เสียหายส่วนใหญ่ของเราเนี่ย นะครับยอมรับไม่ได้ยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามาหา DSI เพื่อทำความเข้าใจว่าการคดีฟอกเงินเนี่ยเพื่อทางวัดก็ดี พระก็ดีเนี่ยนะครับ นำเงินสหกรณ์ไปฟอก 1,000 กว่าล้าน หรือตอนนี้เป็น 2,000 ล้านเนี่ยแล้วเราจะยอมรับมาเพียงแค่เงินจำนวนที่เป็นตัวเงินในเช็คนั้น ไม่ชอบครับ เพราะว่าเงินที่เอาไปฟอกอาจจะเป็น 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน 4,000 ล้าน 5 ล้านถึงหมื่นล้านก็เป็นได้ เพราะกฎหมายฟอกเงินแล้วเมื่อเราแจ้งแล้วเนี่ยทางดีไอก็หรือปปงก็จะไปยึดทรัพย์มาแล้วก็จะให้เวลา 90 วัน ในการที่ ให้เวลากับ ผู้ต้องหาเนี่ยมาแถลง ถ้าคุณแถลงได้ว่าเงินนั้น มีที่มาไปชัดเจนก็เอาคืนไปครับ แต่ถ้าหากว่าคุณแถลงไม่ได้เกิน 90 วันเนี่ย เงินนั้นจะตกเป็นแผ่นดินกฎหมายเก่านะครับแต่กฎหมายใหม่นั้น เงินนั้นจะสามารถที่ การจะร้องคืนให้กับผู้เสียหายได้ถ้ามีผู้เสียหายตัวจริงเสียงจริงและเสียหายจริงและก็มีหลักฐานอยู่นะครับ ให้เงินนั้นเป็นของผู้เสียหายได้โดยอัยการเสนอขอศาลนะครับ และ สามารถจ่ายก่อนได้คดีถึงที่สุดเพราะฉะนั้นคำกล่าวอ้างที่ว่าสู้กันไปสู้กันไปไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ผู้เสียหายก็ยิ่งแย่เพราะนั้นรับไว้ก่อนดีกว่านะครับการรับไว้ก่อนดีกว่าเนี่ยมันจะ เราทราบดีอยู่แล้วนะผู้สื่อข่าวทุกคนทราบใช่ไหมครับว่า เงินที่รับเนี่ยไม่ใช่ผู้ฟาร์มที่ไปยอมฟาร์มไม่เป็นฟาร์มแต่เป็นลูกศิษย์วัดและลูกศิษย์วัดเนี่ยบางคนก็ต้องคดีฟอกเงินอยู่เพราะฉะนั้นการรับเนี่ยโดยไม่รู้ว่า ใครเอาให้ ถ้าเกิดเป็นลูกศิษย์ที่ฟอกเงินเอามาให้ครับ จะทำให้คดีอ่อน เราจึงเข้ามาวันนี้มาทำความใจกับ ทางDSI มาติดตามคดีของเราที่ผมเป็นผู้ฟ้องไว้ 5-6 คดีเพราะฉะนั้นจึงขอชี้แจงให้สื่อมวลชนได้ทราบว่า เรามีความจำเป็นและพวกเราเป็นผู้เสียหายโดยตรงนะครับ ไม่ใช่ ผู้เสียหาย กรรมการจะอ้างความเป็นนิติบุคคลเนี่ยมันเหนือผู้เสียหายที่เป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยไม่ได้ครับ เพราะว่าทางผมได้ ฟ้องร้องอยู่นะครับ อยู่ในศาลฎีกาว่า คดี ที่กรรมการชุดที่แล้วนะครับ ชอบหรือไม่ชอบนะครับคือเป็นนิติบุคคลโดยชอบหรือไม่เนี่ยยังมีปัญหากันอยู่ในฎีกาถ้าเกิดยอมความไปทำนู่นทำนี่แล้วฎีกา ตกมาเนี่ยมันจะเสียหายใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากเน้นย้ำก็คือว่า คดีฟอกเงินที่เราฟ้องไปเนี่ย เราไม่ได้มีความประสงค์จะเอาแค่เงินที่ศุภชัยจ่ายให้กับ พระหรือวัดเองแต่ว่าเราต้องการเงินที่ นำไปฟอกแล้วมันงอกเงยมาเท่าไหร่นั่นคือของสหกรณ์นะครับ ขอนำเรียนให้ผู้สื่อข่าวเข้าใจแค่นี้ขอขอบคุณมากครับ คดีที่ยังไม่ได้ฟ้องนี่หมายความว่าเมื่อวานนี้นะครับถ้าผู้สื่อข่าวจำได้นะครับ ท่านตำรวจกรบอกว่าให้ นิติบุคคลประกาศที่เป็นนิติบุคคลไปแจ้งความทุกคดี นั่นหมายความว่าการยังไม่ได้แจ้งทุกคดีครับ แต่ทางเราที่แจ้งแล้ว 5-6 คดีนะครับเป็นคดีพิเศษนะครับไม่ว่าจะในหน้าค้าที่ดินคดีที่ทางวัด ฟอกเงินพวกรับของโจรนะครับเราฟอกไว้หมดแล้วเราแจ้งไว้หมดแล้วนะครับ ถามว่ามีความมั่นใจหรือไม่เราไม่มั่นใจในกรรมการชุด30นะครับ เราถึงได้ เสนอ ร้องต่อศาลว่ามีพฤติการไม่ชอบและน่าจะ ไม่ชอบตามกฎหมายสากลเพราะนั้นก็มีการเลือกตั้งเลือกตั้งแล้วก็ได้กรรมการชุดที่31ไปแล้ว แล้วก็เราคิดว่า จะทำงานร่วมกันได้ ในส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เสียหายก็คือว่าไปตามทรัพย์เนี่ยคุณไปแจ้งความผมไปแจ้งความมั่งแล้วก็เอาทรัพย์มาคืนประชาชน นั่นคือเราสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ส่วนที่บิดเบือนที่ไปยอมความกับลูกศิษย์วัดอะไรเนี้ย เรารับไม่ได้ครับเรื่องนี้นะครับเรารับไม่ได้ รุ่นเก่านี้กำลังเริ่มนะเพิ่งจะคลอดออกมาครับกำลังเริ่มยังไม่ถ้าบอกลายก็คงร่วมกันไม่ได้ครับ ครับใช่ครับครับ ไม่ใช่ครับคือเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่า สหกรณ์เวลานี้สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นเนี่ยเราขาดสภาพคล่องแต่ขณะนี้ณวันนี้เรามีสภาพคล่อง เกือบ 1,700 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นแม้ไม่มีเงินลูกศิษย์ธรรมกายมาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถจ่ายได้จ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน700 ล้านนะประมาณจ่ายปันผลหุ้น 2% ประมาณ70 ล้านแล้วก็จ่าย ทางด้านชำระหนี้ทางด้านเงินฝากก็ประมาณ600 ล้านก็600 กว่าล้านเพราะฉะนั้นสภาพคล่อง 1,600 ล้านเนี่ย ยังไปได้เงินของที่รับมาอันนั้นยังเก็บอยู่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่ารับไปฟรีๆยังมีเงื่อนไขว่าถ้าหากว่าเขาไม่ผิด เราก็คืนนะครับเงินนั้นก็คืนเพราะฉะนั้นเขาจะผิดหรือผิดเนี่ยมันอยู่ที่สำนวนอยู่ที่รูปคดีแล้วสำนวนที่ไปเนี่ยถ้าหากว่าคุณยอมความแพ่งไม่ติดใจคดีอาญาและสำนวนจะแข็งได้ไหมครับถ้าเราแพ้เราก็ต้องคืนเงินเขา600 กว่าล้านเข้าใจไหมครับ เงิน คืออย่างนี้ครับเงินที่จ่ายมาเนี่ยหรือจะเป็นเงินอะไรก็ตามนะครับ มันเป็นเงินที่ทาง กรรมการเขามีอยู่แล้วตามแผนนะครับมีอยู่แล้วตามแผน คือใครจะรับไม่รับเนี่ย มันเป็นเรื่องแต่ละบุคคลนะฮะผมไปพับก็ได้แต่ผมเนี่ยไม่รับ ไม่แน่ครับตัวผมนี่ไม่รับแน่แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งไม่รับ นะกลุ่มประมาณ น่าจะ300-400 คนเนี่ยเขาไม่รับเพราะว่าละอายแก่ใจครับละอายแก่ใจเพราะผมฟ้องอยู่นะครับฟ้องอยู่ฟ้องฟอกเงินนะครับไม่ได้ฟ้องว่าไม่ได้ฟ้องเช็คฟ้องแพ่งฟ้องฟอกเงินเพราะฉะนั้นเงินที่นำไปเนี่ยนะครับนำไปเนี่ย มันจะต้องกลับมาคืนงอกเท่าไหร่มันก็เป็นของสาธารณะอย่างที่ดินเนี่ยนำสุภชัยนำเงินไปซื้อที่ดิน300 ล้านแล้วที่ดินเนี่ยเวลานี้ก็มีการขายต่อในทุน1,000 ล้านแล้วจะเอาแค่300 ล้านเนี่ยถามว่าเป็นธรรมกับสหกรณ์ไหมครับไม่เป็นธรรมใช่ไหมครับครับขอบคุณครับ ครับ ผมไม่รับแน่นอนครับไม่รับแน่นอน ที่เดือนนี้ครับคือประมาณ700 ล้านที่เขาจ่ายชำระหนี้นะครับ แต่ว่าถึงผมจะรับก็ไม่ผิดเพราะผมรับเงินสหกรณ์คุณจะมาบอกว่าพอรับแล้วสภาพคล่อง1,700 1,700 ล้านแต่คุณจ่ายแค่700 ล้านได้1,000 ล้านยังอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าพยายามจะ ไปเงินนี้เนี่ยเป็นเงินของสิทธิวัดซึ่งไม่ใช่ครับไม่ใช่คือพยายามที่จะ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือคุณจะอุ้มเขาจะเข้าข้างเขาจะให้สมบัติอ่อนนะ เนี่ยซึ่งเราไม่เห็นด้วยนะครับเราไม่เห็น
ในที่มติล่าสุดก็บอกว่าจะมีการแบ่งเงินเนี่ยครับ2งวดงวดแรกก็คือสิ้นเดือนนี้งวดที่2ก็คือเดือนธันวาคมเพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชนไหมครับ
คือถ้าผู้ข่าวทำความเข้าใจเรื่องแผนนะครับเขาจ่ายงวดนึงเนี่ย เขาสามารถจะ เว้นการจ่ายได้3 ปีโดยไม่การชำระหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจ่ายให้เรางวดนึงเนี่ยเรียกว่าคนที่เขาเดือดร้อนอยู่เอาไอ้ความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมาเป็นเครื่องเล่น เขาเดือดร้อนจ่ายไปงวดนึงเขาก็ดีใจนะเพราะเขาไม่ได้เลย 3-4 ปีมาแล้วเนี่ยเมื่อจ่ายไปแล้วเนี่ย เขาสามารถเขาเขียนไว้ในแผนนะครับสามารถจะเว้นการชำระหนี้ได้3 ปีโดยไม่ผิดนัดชำระหนี้เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ได้อีก4 ปีเข้าใจไหมครับ ที่ข้อเท็จจริงเป็นนี้
ครับ
เดี๋ยวผม คุยกับทางท่านที่แล้วเดี๋ยวแถลงข่าวครั้งนะครับ
ด้วยสาธุชิตังเม ด้วยสาธุชิตังเม ด้วยสาธุ
นี่ลืมนะ
กราบ